กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงสิมา อัปเดตในส่วนของข่าวทางคู่จิ้นพี่น้อง ล่าสุดก็สิเป็นในส่วนของน้องซันกะได้ตอบสถานะ กับทางคู่จิ้น คุณแม่แพรวพราว ว่าสถานะไม่สำคัญพี่น้อง เกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้องทำไมน้องซันตอบว่าสถานะไม่สำคัญ อันนี้ก็เป็นในส่วนของจะมีใน เอฟ ซี เนาะ บางท่านเพิ่นกะได้ถามน้องซันในส่วนของตอนที่น้องซันไลฟ์สดพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำตอบของพระเอกคู่จิ้นแม่แพรวพราวพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าถ้าณตอนนี้ก็คือยังโฟกัสในเรื่องงาน ตอนนี้เราตั้งใจทำงาน ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองประมาณนี้พี่น้องอ่าในส่วนของผมก็คือยังทำหน้าที่เพื่อครอบครัว แล้วก็ในส่วนของทางคุณแพรวพราวก็ทำหน้าที่แม่ที่ดีของลูกประมาณนี้พี่น้อง ต่างคนต่างทำหน้าที่ในส่วนของคู่จิ้นให้ดีที่สุดว่าซั่นว่าอ่าเพิ่นก็บอกว่าอ่าในส่วนของทางครอบครัวพี่เขาก็คือก็จะมีครอบครัวดูแล ผมก็มีครอบครัวดูแล ต่างคนต่างมีภาระอ่าก็บอกว่าแพรวพราวนี่ก็เป็นในส่วนของแม่ที่ดีของลูก ขอให้เป็นเรื่องในอนาคตว่าซั่นว่าอนาคตก็อาจสิบ่แน่ แต่ว่าณตอนนี้โฟกัสเรื่องงานไปก่อนว่าซั่นว่าพี่น้อง เวลามันจะบอกเองการที่อยู่ด้วยกัน การที่ผ่านทุกข์ คนเราจะดีไม่ดีกับช่วงที่ทุกข์ที่สุดว่าซั่นว่า ช่วงที่สุขที่สุด อยู่ข้างกันในฐานะอะไรก็แล้วแต่ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของน้องซันว่า แต่ถ้ามันไปด้วยกันได้ นั่นแหละก็คือสถานะมันจะเกิดขึ้นมาชัดเจนว่าซั่นว่า ดีกว่าจะ รีบคบรีบตัดสินใจ ก็คือน้องก็เว้าไว้แบบนี้พี่น้อง แล้วปัญหาแบบว่าถ้าสมมุติรีบคบรีบตัดสินใจ มีแต่ปัญหาเกิดขึ้นมา โดยที่ยังไม่รู้จักกันดีที่สุดประมาณนี้พี่น้อง น้องก็บอกอีกว่า วันเวลามันจะพิสูจน์ทั้งตัวเรา ณตอนนี้ผมว่าทำงานร่วมกันทำงานด้วยกัน เราเคมีตรงกัน ก็คือให้มันเป็นเรื่องของอนาคตประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะ หลังจากนั้นทาง เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า ถึงตอนนี้สถานะเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน แต่ในอนาคต กะบ่แน่ก็ยังเชียร์ทั้งสองคน ให้เป็นคู่จริงคือเก่าว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดเนาะในเรื่องสถานะไม่สำคัญ นั่นล่ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่เจ๊ดวงเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า